ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันอีกแล้วกับวันที่สิบแปดกันยายนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันตอนนี้เขมรก็ยังเหิมเกริมอย่างต่อเนื่องส่งโดรนบุกค่ายทหารของเราในพื้นที่ภาคที่สองส่วนพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งนั้นครับโดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วกลายเป็นว่ากำนันลีก็นำมวลชนเขมรถึงขั้นขี่รถบัสหลายต่อหลายคันครับเพื่อที่จะระดมมวลชนแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะยังไม่กล้าเข้าพื้นที่ได้แต่ระดมกันยืนอยู่นอกบริเวณแนวปะทะเมื่อวานนี้ซึ่งหน่วยความมั่นคงของไทยเราก็พร้อมที่จะเข้าสลายม็อบเขมรครับเตรียมรถน้ำสิบคันพร้อมกับสี่กองร้อยเรียกได้ว่ายืนขึงเต็มแนวชายแดนเลยโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานกันก่อนนะครับที่ตอนนี้อัปเดตปัจจุบันแบบเรียลไทม์ครับก็เป็นไปตามคาดชาวเขมรเริ่มระดมมวลชนเนี่ยเข้ามาในพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับทั้งบ้านหนองยาแก้วเอ่ยทั้งบ้านหนองจานเอ่ยก็มีการรวมตัวกันเนี่ยหลักหลายร้อยคนเท่าที่มีรายงานมาก็น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย คนเลยทีเดียวแต่ไม่มีการเข้ามาแต่อย่างใดรวมถึงยังมีทหารนอกเครื่องแบบครับแจกถุงมือให้กับชาวบ้านผู้หญิงที่จะเตรียมพร้อมลือลวดหนามที่บ้านหนองยาแก้วด้วยเหมือนเขมรเนี่ยก็จะมีแผนใหม่นะครับใช้ผู้หญิงใช้เด็กใช้พระมาทำการรื้อลวดหนามแทนไม่ใช้ผู้ชายเพราะว่าผู้ชายเนี่ยพอเราทำไปแล้วภาพความรุนแรงมันไม่หนักแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงครับเราเองก็เหมือนจะต้องชั่งใจด้วยว่าเราจะทำหรือเปล่ามันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าฮุนเซนใช้ประชาชนครับเป็นโล่มนุษย์ในการกั้นเขตแดนของไทยเราซึ่งก็ยังมีภาพล่าสุดออกมาครับเป็นทหารกัมพูชากับกำนันลีที่มีการเกณฑ์ชาวบ้านจากบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงและมีการระดมด้วยการใช้รถบัสทหารสีเขียวนะครับโดยก็มีภาพออกมาและจากรายงานในพื้นที่ว่ากำนันลีนั้นครับพกสามห้าเจ็ดติดตัวมาด้วยซึ่งก็มีลูกน้องสามคนที่อาจจะเป็นตัวสวมรอยในการเผชิญหน้าครั้งนี้แล้วสื่อของเขมรครับก็ยังบอกว่าได้เสียงรถของไทยเนี่ยแล่นเข้ามาในพื้นที่บริเวณประจันหน้ากันด้วยทำให้ชาวเขมรเนี่ยก็เกิดความแตกตื่นครับต่างก็พากันเรียกร้องชวนกันมาออกรวมตัวพร้อมกับมีการถือไม้เนี่ยโอ้โหคนละไม้คนละมือเลยนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของฝั่งเขมรเองส่วนฝั่งไทยเราครับมีอัปเดตออกมาล่าสุดแบบแข็งกร้าวเลยนะผมเชื่อว่าเขมรถ้าเกิดได้ฟังคำของไทยเราได้ฟังการแถลงของไทยเราน่าจะตาค้างกันได้เลยเพราะล่าสุดนายกอนุทินครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เปิดทางให้กับกองทัพดำเนินการเต็มที่แบบไม่ต้องสนกัมพูชาฟ้องผู้นำโลกเลยและก็ย้ำว่าเราเป็นประเทศเนี่ยก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งเอาไว้อยู่แล้วซึ่งตอนนี้ครับความเคลื่อนไหวของไทยเราก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะคงปักหลักเฝ้าระวังที่วัดหนองยาแก้วนะครับพร้อมที่จะเสริมกำลังจากพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่มอีกสี่กองร้อยหรือว่าประมาณสามร้อยสี่สิบคนจากจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมป้องกันเหตุซ้ำรอยซึ่งกองทัพก็ยืนยันว่าจุดที่เกิดเหตุอยู่ในเขตแดนไทยเราการกระทำของกัมพูชาถือว่าเป็นการบุกรุกและก็ก่อความไม่สงบจึงต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับโดยขั้นตอนต่อไป เราจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดที่น่าจับตาก็คือการมีส่วนร่วมของทหารกัมพูชาเองในเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีการห้ามปรามแต่ว่ากลับแสดงท่าทีสนับสนุนการกระทำของกัมพูชาเองซึ่งก็เป็นการสะท้อนถึงความไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาชายแดนอีกอย่างหนึ่งครับที่ฝั่งเราการันตียืนยันไปเลยว่าอุปกรณ์เราพร้อมกว่าเดิมโดยมีการจัดเตรียมรถน้ำจีโน่ครับที่ใช้ในการสลายชุมนุมเนี่ยทั้งหมดสิบคันซึ่งก็มีการบำรุงรักษาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นระยะเรียบร้อยนะครับอยู่ระหว่างรอคำสั่งในการออกไปสนับสนุนภารกิจโดยรถน้ำจีโน่เนี่ยก็เป็นรถบรรทุกน้ำสีฟ้าครับสามารถบรรจุน้ำได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรซึ่งมีระยะฉีดสูงสุดนั้นหกสิบห้าเมตรและก็ปรับระดับการฉีดได้รอบคันรวมทั้งสามารถใส่สีน้ำเพื่อที่จะทำให้ผู้ถูกฉีดเนี่ยมีสีติดตามตัวและก็เสื้อผ้าเป็นที่สังเกตได้นอกจากนี้ครับยังติดตั้งเครื่องเสียงความถี่สูงเพื่อใช้สำหรับการปราบจราจรด้วยทางการส่งสัญญาณเตือนการส่งเสียงดังต่างๆซึ่งส่วนล้อยังเป็นล้อกันกระสุนด้วยรวมไปถึงมีกล้องวงจรปิดติดตั้งรอบคันเพื่อบันทึกเหตุการณ์ต่างๆรอบทิศทางสามารถใช้เป็นหลักฐานและก็พิสูจน์ข้อเท็จจริงได้หากเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นอันนี้ก็เป็นรถจีโน่ครับรถน้ำสิบคันที่เราเตรียมมาไว้มาเป็นร้อยเนี่ยเราก็เอาอยู่ถ้าเกิดมีเป็นสิบคันแบบนี้อีกอย่างหนึ่งที่กองทัพภาคที่หนึ่งนั้นเครื่องร้อนเครื่องติดนะครับเครื่องดีเซลถึงแม้ว่าจะมาช้าหน่อยเนี่ยแต่ก็มาได้สักทีนะครับตอกหน้าแรงถึงเขมรเลยว่าหยุดเล่นเป็นเด็กและก็เลิกหลบอยู่ข้างหลังชาวบ้านสักทีโดยก็แถลงชัดเจนนะครับว่าฝ่ายความมั่นคงของไทยเราพร้อมที่จะยกระดับเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหากมีการละเมิดจะจับกุมทันทีและก็จะนำเข้าดำเนินการคดีในฝั่งไทยและยืนยันว่าใช้ตำรวจในการปราบจราจรครับไม่ใช่ทหารเพราะทหารจะเป็นการสู้กับทหารเพียงอย่างเดียวเขมรอย่าหวังสร้างละครแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นครับภาคที่หนึ่งมาแบบโหมดเดือดเลยก็บอกว่าเบื่อหน่ายกับการประชุม อาร์ บี ซี ทุกครั้งไปที่ประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยสิบชั่วโมงนะครับซึ่งเรื่องที่ประชุมสิบชั่วโมงก็เป็นเรื่องที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในการปราบปรามสแกมเมอร์ในการประชุมเนี่ยประชุมตั้งแต่ สิบโมงถึงสองทุ่มคือมันนานมากๆนะครับประชุมได้ขนาดนี้แล้วที่เราเบื่อหน่ายเนี่ยก็คือเขมรพอประชุมปั๊บมีมีคำตอบอย่างเดียวก็คือถามหน่วยเหนือก่อนเหมือนไม่ได้มีการเตรียมประชุมมานะครับก็เป็นการถามหน่วยเหนือถามหน่วยเหนือแล้วถามไปถามมาสิบชั่วโมงภาคที่หนึ่งก็เลยบอกว่าเบื่อหน่ายมากๆกับการประชุม อาร์ บี ซี ฝั่งเขมรครับเล่นแง่ตลอดนะแล้วไม่มีการเอาผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจมาคุยซักทีและก็ยังบอกว่าหมดเวลาสำหรับเขมรแล้วนะครับโดยเฉพาะการนำทูต ไอ โอ ที ลุกล้ำอำนาจดินแดนของไทยเราในแนวเขตรั้วลวดหนามนั่นคืออธิปไตยของไทยเราไม่มีสิทธิ์เดินเข้ามาในพื้นที่ซึ่งก็ยังรวมถึงไล่พระเขมรครับออกไปศึกซะนี่มันไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยที่มาปลุกระดมนำมวลชนมาก่อม็อบเหมือนมีจุดสังเกตใหญ่ๆเลยว่าเขมรนั้นเป็นพระที่ปลอมตัวมาเพื่อที่จะเอามาสร้างสถานการณ์และก็ได้ภาพในเวทีโลกฟ้องอย่างเดียวเลยนะครับผู้นำของกัมพูชาก็มีการฟ้องไม่สนหน้าไหนทั้งนั้นมีการฟ้อง ยู เอ็น เอ่ยฟ้องจีนฟ้องสหรัฐโดยก็ยังมีอัปเดตเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาครับที่เพิ่งออกมาแถลงการโดยรอบนี้ยังคงเป็นพลโทมาลีโสเจียตาที่ได้ออกมาแถลงการย้ำอีกครั้งที่สองก็มาแถลงการอีกเขาบอกว่าไม่เคยส่งโดรนฝังทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเลยก็มีการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาต่างๆที่ไทยกล่าวหาไป และก็บอกว่าไม่เป็นเรื่องจริงทางกัมพูชาไม่ได้มีการบินโดรนไม่ได้มีการติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่และก็ยังคงยึดมั่นในสัญญาออตตาวาซึ่งกัมพูชาเป็นสมาชิกอย่างเต็มที่และยังไม่พอนะครับยังมีการกล่าวหาไทยอีกกับการแถลงของเขมรบอกว่าการที่ไทยพูดเท็จแบบนี้มันไม่เพียงแต่สร้างความตึงเครียดแต่ว่ายังบั่นทอนความไว้วางใจและก็ความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วยซึ่งเรื่องนี้เขมรบอกว่าขอเรียกร้องให้ไทยนั้นเคารพข้อตกลงหยุดยิงที่เจรจากันไว้และก็หลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือว่าข้อมูลที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเพื่อลดความตึงเครียดมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่มาเลโสเจตามาแล้วก็มาถี่มากนะครับฮุนเซนสงสัยอดไม่ไหวครับไม่มีมาลีตอบโต้ไม่มีมาลีสร้างข่าวเท็จเขมรรู้สึกว่าจะ drop ไปเลยกับเรื่องข่าวสารนะครับพอมาลีมาแล้วเออป้ายสีเราอีกแล้วแล้วป้ายสีแบบด้านๆด้วยนะครับเพราะว่าล่าสุดขยับมาที่ฝั่งกองทัพภาคที่สองสิ่งที่มาลีโสเจตาพูดเนี่ยมันไม่จริงสักเรื่องเดียวครับเพราะกองทัพภาคที่สองของเราเองก็เพิ่งออกแถลงการมากับภาพรวมในพื้นที่สี่จังหวัดภาคอีสานนะครับทั้งศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และก็อุบลราชธานีโดยจุดหลักและก็เป็นสิ่งที่เขมรเหิมเกริมมากๆก็คือตรวจพบความเคลื่อนไหวกัมพูชากับการบินโดรนบริเวณพื้นที่ค่ายวีรวัฒน์โยธินห้าลำก็เป็นค่ายอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ที่อยู่ไม่ไกลจากแนวชายแดนเท่าไหร่อันนี้เรียกว่าเหิมเกริมแล้วนะครับที่บินเข้ามาถึงค่ายทหารเลยซึ่งก็ไม่รู้จุดประสงค์ด้วยว่ามีการบินมาทำไมแล้วไม่ใช่เพียงแค่ค่ายทหารเท่านั้นนะครับยังมีบริเวณภูมะเขือกับปราสาทพระวิหารอีกสี่ลำปราสาทตาควายอีกเจ็ดลำครับพื้นที่ช่องจอมอีกสี่ลำซึ่งปัจจุบันนั้นกองกำลังทั้งไทยและก็เขมรก็ยังคงวางแนวตามที่มั่นเดิมส่วนเราเองก็ติดตามความเคลื่อนไหวเขมรอย่างต่อเนื่องและก็พร้อมปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์เลยตอนนี้แม่ทัพภาคที่สองก็บอกว่าไม่ได้ห่วงภาคสองเท่าไหร่เพราะเหมือนเราเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้วนะครับเปิดมามันก็โป้งป้างกันได้เลยแต่เป็นห่วงในส่วนของภาคที่หนึ่งมากกว่าที่ฮุนเซนกองทัพเขมรยังมีการใช้โล่มนุษย์ยังใช้ชาวบ้านเนี่ยมาเป็นตัวแปรมาเป็นการนำอยู่มันก็เลยทำให้เราใช้กำลังตอบโต้ได้ไม่มากเท่าที่ควรนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่ภาคที่สองส่วนอีกพื้นที่หนึ่งมาในโซนภาคตะวันออกกันบ้างนะครับสื่อเขมรตอนนี้มีการรายงานออกมานะว่าไทยเราในจังหวัดตราดนั้นก็ได้เพิ่มกำลังและก็กระจายกำลังการประชิดหน้าด่านชายแดนโดยมีการติดตั้งปืนใหญ่รถถังและทหารราบเข้าประจำการร่วมด้วยอันนี้เป็นทางฝากฝั่งเขมรที่มีรายงานมาซึ่งฮุนมาเน็ตนายกของเขมรและก็ลูกชายของฮุนเซนนั้นก็ถึงกับยื่นจดหมายถึง ยู เอ็น เลยครับบอกว่าไทยเรามีแผนที่จะใช้กำลังทหารเข้ายึดครองพื้นที่กัมพูชาเพิ่มอีกสิบเจ็ดจุดตั้งแต่จังหวัดโพธิสัตว์ไปจนถึงจังหวัดเกาะกงก็เป็นโซนจังหวัดตราดของเราแต่ว่าสิบเจ็ดจุดนั้นเนี่ยมันเป็นดินแดนของไทยเราและก็มันเป็นพื้นที่พิพาทจะมาใช้งานแบบนี้ไม่ได้นะครับคือพื้นที่พิพาทกันมันเป็นเส้นระหว่างน้ำเงินกับแดงนะครับเส้นแดงเนี่ยเป็นแผนที่ของเขมรหนึ่งต่อสองแสนส่วนเส้นน้ำเงินเป็นแผนที่ของไทยเราที่ยึดไว้ส่วนใหญ่เขาก็ยึดหนึ่งต่อห้าหมื่นทั่วโลกเขาใช้กันแบบนี้นะครับแต่ว่าหนึ่งต่อสองแสนนั้นเขมรก็ใช้กับเราเพียงแค่ชาติเดียวนะส่วนกับเวียดนามเนี่ยเขมรใช้หนึ่งต่อห้าหมื่นซึ่งทั้งสองเส้นนี้ครับมันจะมีจุดพิพาทกันอยู่ก็คือจุดกึ่งกลางที่เป็นพื้นที่พิพาทแต่ว่า ส่วนใหญ่รัฐบาลฮุนเซนเนี่ยจะไปใช้ประโยชน์ตรงนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างหมู่บ้านการสร้างคาสิโนการสร้างพื้นที่ชุมชนโดยเขาเองก็ฉลาดนะเอาพื้นที่ชุมชนเนี่ยมาเป็นที่ตั้งแล้วกลายเป็นจะยากแบบบ้านหนองจานเนี่ยแหละครับพอเราจะไล่เนี่ยมันไล่ไม่ได้อนาคตถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้อาจจะเสียไปเลยก็ได้กับดินแดนของไทยเราซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเยอะมากเกือบสองร้อยไร่ตอนนี้คาดว่ามีการยึดคืนมาแล้วหนึ่งร้อยกว่าไร่ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ต้องไล่ออกจากหมู่บ้านให้หมดนะครับกับพื้นที่ของไทยเราบริเวณบ้านหนองจานกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งก็ต้องรอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องครับแต่ตอนนี้เบื้องบนของไทยเรารัฐบาลเนี่ยมีการสั่งการออกมาแล้วว่าต้องใช้กฎหมายของไทยอย่างเต็มที่แล้วทางกระทรวงกลาโหมเองครับก็ได้ออกมาบอกว่าการที่ชาวเขมรบุกรุกแล้วตำรวจไทยเนี่ยใช้แก๊สน้ำตากับกระสุนยางใครทำรุนแรงกว่ากันเพราะว่าเขมรมีการวางทุ่นระเบิดทำทหารไทยบาดเจ็บแบบสาหัสด้วยซึ่งเรื่องนี้เราได้คุยกับกลาโหมของกัมพูชาแล้วนะครับว่าถึงแม้เส้นเขตแดนจะไม่ชัดเนี่ยแต่ว่าสื่อทุกสำนักนั้นทราบว่ามันมีเส้นแดงกับเส้นน้ำเงินอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้โดยทั้งสองเส้นก็ต้องรอประชุม เจ บี ซี แต่ว่าใต้เส้นแดงมาหรือว่าเลยเส้นแดงมามันเป็นเขตแดนของไทยเราซึ่งบ้านหนองจางบ้านหนองยายแก้วมันเป็นเขตแดนของไทยเราโดยก็ยื่นคำขาดไปนะครับถ้าเกิดว่าฝ่ายเขมรไม่มาดูแลไม่มากำกับมวลชนของตัวเองนั้นฝ่ายไทยก็ต้องข้ามขั้นตอนไปและปราบจลาจลแบบทันท่วงทีอย่างที่เราปราบไปก่อนหน้านี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตติดตามความคืบหน้ากันได้วันนี้ถามว่ามีความสุ่มเสี่ยงไหมก็ยังมีความสุ่มเสี่ยงแต่ว่าเขมรเหมือนจะยังไม่กล้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดนไปเมื่อวานนี้เนี่ยก็หนักเหมือนกันนะวันนี้ก็เลยดูจากวัดระยะห่างพอสมควรเลยแต่ว่าระดมกันมาเยอะคาดว่าจะมีการปักหลักอยู่ที่นั่นด้วยซึ่งรออัปเดตติดตามความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ในชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ពួកយើងហើយយើងនៅខាងក្រៅសិននេះច្រើនបងប្អូនអើយ មិនអាយដល់
បាទថ្ងៃនេះទិដ្ឋភាពនៅឃុំព្រៃច័ន្ទឃុំអូប៊ីជន់ស្រុកអូរជ្រៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យថ្ងៃទីដប់ប្រាំបីបងប្អូនយើងមកច្រើនណាស់បន្ទាប់ពីប៉ះទង្គិចគ្នារវាងទ័ពសៀមហើយប្រជាជនសាមញ្ញនេះមកច្រើនបងប្អូនយើងមកច្រើនណាស់បងប្អូន។